พระราชกรณียกิจของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 กษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อวานนี้ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเข้าเฝ้าที่พระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอนประกอบด้วยคณะผู้แทนจากกลุ่มประเทศในเครือจักรภพอังกฤษรวมทั้งจากบาฮามาส แคนาดา นิวซีแลนด์ ขณะที่นายเจมส์เคเบอรีรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ในวันดังกล่าวด้วยเช่นกันครับ ขณะที่นางแพทริเซียสกอตแลนด์เลขาธิการรัฐในเครือจักรภพอังกฤษได้เดินทางเข้าเฝ้าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 หลังคณะบุคคลอื่นๆ ขณะที่ทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมออกแถลงการอย่างเป็นทางการครับว่าพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 จะจัดขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอนวันที่ 19 กันยายนนี้และนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ที่สหราชอาณาจักรจัดพระราชพิธีพระบรมศพของพระประมุขแห่งรัฐภายในมหาวิหารแห่งนี้ และในช่วง 4 วันสุดท้ายก่อนถึงพระราชพิธีหีบพระบรมศพจะประดิษฐานอยู่ภายในห้องโถงของมหาวิหารเพื่อให้ประสบกนิกรร่วมถวายความอาลัย โดยก่อนหน้านี้มีพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ออกจากปราสาทบัลมอรัลเมื่อประมาณเวลา 10 นาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นครับ ซึ่งก็ตรงกับเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ขบวนรถยนต์ใช้เวลาเดินทางนานประมาณ 6 ชั่วโมงครับ ผ่านเมืองสำคัญหลายแห่งของสกอตแลนด์จนกระทั่งถึงกรุงเอดินบะระเมืองหลวงของสกอตแลนด์ จากนั้นเจ้าพนักงานได้อัญเชิญหีบพระบรมศพไปประดิษฐานชั่วคราวณพระราชวังโฮลีรูดเฮาส์ซึ่งเป็นพระราชฐานอย่างเป็นทางการในสกอตแลนด์ โดยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมเสด็จพระราชดำเนินในขบวนอัญเชิญพระบรมศพเพื่อไปประดิษฐานที่วิหารเซนต์ไจล์และจะมีพิธีทางศาสนาตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพและถวายความอาลัยได้ ส่วนรัฐพิธีประดิษฐานพระบรมศพในวันที่ 13 กันยายนเจ้าฟ้าหญิงแอนพระราชกุมารี จะทรงเป็นผู้อัญเชิญหีบพระบรมศพจากวิหารเซนต์ไจล์เดินทางโดยเครื่องบินจากเอดินบะระ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงลอนดอนเพื่ออัญเชิญหีบพระบรมศพไปยังพระราชวังบักกิงแฮม โดยมีพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่าทรงเฝ้ารอรับพระบรมศพอยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮม จากนั้นในช่วงของบ่ายวันที่ 14 กันยายน ขบวนพระบรมศพจะเคลื่อนจากพระราชวังบักกิงแฮมเข้าไปประดิษฐานที่โถงใหญ่ของมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ซึ่งเป็นส่วนอาคารเก่าแก่ที่สุดของพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ ศูนย์กลางอำนาจการปกครองของอังกฤษเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนวันที่ 15 จนถึง 18 กันยายนก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพและถวายความอาลัย ก่อนที่จะมีการจัดพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในวันที่ 19 กันยายน โดยหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีทั้งหมดแล้วก็จะมีการอัญเชิญหีบพระบรมศพไปประกอบพิธีฝังที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จภายในปราสาทวินเซอร์ด้วยนะครับ